เรื่องเขาแวว
ไอ้สัตว์กูจะไม่แดกข้าวขาหมูอีกต่อจ้ะ
อะไรวะ ทำไมอ่ะ
โอ้โหไอ้เฮียดูกางเกงในที่หน้า อุ้ย ไอ้สัตว์รุ่นนี้หาซื้อยากกางเกงในเขา กูยังไม่ทำเฮียเลยมึงเลย
คนหัวโล้นเนี่ยมีตังค์
เกงในขาบานเลย
คนหัวโล้นเนี่ยฉลาดเก่ง
รวยทุกคนน่ะ
นี่อีกคนหนึ่งนี่ไงอาจารย์ลือตกบ้านเคยดูไหม
ใครอ่ะ
ไอที่ซุ่มซ่ามมาไปล่าผีแล้วก็ล่วงลงไปจากบ้านเนี่ย
อ๋อไอ้เคียนี่ที่ตกบ้านปลอมมันนะ
นี่ เล่นสิเล่นสิยืนทำเหี้ยอะไรล่ะ
ไม้มันผุไอ้เหี้ย
อ้าวเฮ้ยหายไปไหนวะ
อยู่นี่อะไรเนี่ย
จิบหายนี่ หวัดดีคนดูยัง
ฮะ อะไรวะ
หวัดดีคนดูยัง
หวัดดีครับหวัดดีทุกท่านด้วย แค่นี้ละ โอ้ย สัตว์เอ้ย
จิบหายมึงออกมาพูดอะไร
เสียงนี้เคยฟัง
เฮ้ย ได้เหรอ
แล้วมันตบยังไงอะ
จริงอ่ะ
พี่ยักษ์ตกไงนะ
เฮ้ยไหนร้องอีกทีเนี่ย
เสียงนี้
ไอ้เหี้ยได้รู้มากไอ้สัตว์นี่ก่อน
พี่ยักษ์วันนี้บอกตรงๆ
อะไร
มางานอา
งานอะไร
โป๊งเหน่ง เมียผมได้งานทำแล้วผมไม่อยากคุยอาวันนี้
ใครอ่ะ
ฮะ
ใครได้งานทำอะไร
เมียผมไปสมัครงานวันนี้ได้งานทำแล้ว
ได้งานอะไรทำ
อันนี้เข้ากะด้วย
กะอะไร
ทำงานเป็นกะกะด้วย
กะเช้ากะเย็น
ไอ้กะลีเนี่ยนะครับพี่ เฮ้ยเดี๋ยว
จะเลย
กูเดินเข้ามาในงานอาโป๊งเหน่ง
อะไร
กูอยากจะกลับทันที
ไอ้ไปมึงสองคนกลับวัดหลวงพ่อมาตามแล้วไป
เขาเดี๋ยว เขาถามว่าสรุปแล้วโป๊งเหน่งตายหรือมึงตาย เพราะมึงกับโป๊งเหน่งพี่น้องกันเขาถาม
เยอะแยะไปหมดไอ้ห่าที่หายพวกนี้นี่จริงๆเลยเจ้านี่นี่นี่ดีกว่าน้องแบงค์ก่อนน้องแบงค์
หน้าเหมือน นี่วันนี้ผม
น้องแบงค์น้องแบงค์นี่นี่น้องแบงค์นี่
เฮ้ยไอ้เหี้ย มึงยืนอะไรกูดูกูโดนอย่างเดียวเลย
ศิลปินเพลงนี่แรปนะเนี่ย
แร ป
ฮิปแรปแรปนี่เขาบอกรู้จักไทเทเนียมไหม
ผม เฮ้ยรู้จัก
เวลาไทเทเนียมขึ้นหน้าเวทีไอ้นี่เป็นคนแรปอยู่หลังเวทีเนี่ย
เนี่ย
ยังเดี๋ยวก่อนที่มึงจะรีบไหนอะ
เฮ้ยเดี๋ยว มึงจะรีบไปไหนวะ
ไอ้ชิบหายนี่นะ
พอใจเย็นไอ้เหี้ยหัวกูร้อนหมดแล้วเนี่ย
นี่อยากฟังไหม
อยากฟัง
เอาฟังเดี๋ยวกูให้แรปฟัง
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะแรปเรื่องอะไร
โทษ เอ้ยเดี๋ยวคนแรปได้สดๆเลย
มั่นใจนะ
เอาแน่นอนมึงโทษดิ
Very good man.
อ้าวงั้นจัดไปครับ
มึงจำมันไม่ได้เหรอ
ใครวะ
ไอ้นี่ไงที่เดินอยู่ตลาดเลียบด่วนที่เวลาขายอะไรแล้วทำคอเงี้ย
อ๋อสันนิบาตแดกเหรอ
เอายังไงวะเอ้ยไหนมึงโชว์ดิเวลาขายมึงทำไง
อ๋ อเดี๋ยวโชว์ดิยังไง
เอาเวลาเดินขายทำไง
เฮ้ย
เฮ้ย
มันคือการแสดงอยากให้ตาลือได้ดูว่าวันนี้มาอยู่ตรงนี้กับแบงค์เลเตอร์ เด็กแรปเปอร์ ใครๆก็รู้จักขอตบหัวที่
เดี๋ยวใครบอกให้มึงแรปแต่ตอนนี้
อ้าว
ใหญ่เชี่ยยังไม่มีใครพูดสักคนหนึ่งเลยอยู่ดีมึงก็แรปมึงจะแรป
มันเป็น feeling
จะแรปเรื่องอาจารย์ลือ
yeah
แรปอาจารย์ลือตกบ้านเอาแรปเลย
yeah อ่ะสวัสดีตะลือตกบ้าน วันนี้มาอยู่ตรงนี้กับแบงค์เลเตอร์ เดี๋ยวก็ตกเวที เห็นหัวอาหน้าตบ ผมก็อยากจะตบสักที ขอตบสักหน่อยได้ไหมเอาลองดูสักทีอ่ะ
อ้าว อ้าวเขาอยากให้ตบ
ชัดเจน
บางท่านถามว่าเดี๋ยวก่อนบางท่านถามว่า
ทุกคนทางบ้านนะครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินบางท่านถามว่าตบกันแบบเนี้ย
เนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้ยินขออีกรอบ
เจ็บไหมเฮ้ยเขาถามว่าแบบตบแบบนี้เจ็บไหมเลย
เฮ้ย ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
มันเป็นการแสดง
อ๋อ อันนี้เป็นการแสดง
เป็นการแสดงก็ฝังนี่ฝังแก๊ปเอาไว้เวลาตบเนี่ยตัวเนี้ยฟัง
บอกเด็กๆด้วยว่านี่คือการแสดงนะครับอย่าไปลอกเลียนแบบ
เสียงมันจะดังเหมือนเจ็บแต่จริงมันไม่เจ็บ ฟัง
ลองฟังนะ
เก่งหาพ่อมึงเหรอ ไม่ต้องเก่งจะสั่นเป็นกระเจียวไอ้เหี้ย
มันไม่เก่งมันไม่เก่งอ่ะมึงรีบตีเลยดีกว่ามันหัวมันรออยู่แล้ว
เอาดู
เดี๋ยวทำไมมันก้มแล้วเหมือนแบบเวลาเราปวดเยี่ยวแล้วเป็นยังไง มันมองแล้วมัน
ฟังเสียงเหมือนเจ็บแต่จริงๆแล้วไม่เจ็บอ่ะ
ไอ้ลือ ช่วยทุบให้หน่อย
เมื่อไหร่เนี่ย
ยังจะแดกได้อยู่แล้วลูกนี่ ฟัง เนี่ย เสียงดังเหมือนเจ็บแต่จริงๆแล้ว
เจ็บ
อ้าวไม่เล่นแสบไปแล้ว
อะไรพี่ชุกพี่ก้อย
ใครเสื้อขาวไหน มา
อ๋อป๋า
ขึ้นมาเดี๋ยวผมตบให้ดูมาเดี๋ยว
เรียกเขาว่าอะไรนะ
ทุเรศจริงเลยเรียกป๋า
ป๋าแปลว่าอะไร
ไปว่าพ่อไง
ป๋าป่ะ
ก็เปรียบเสมือนพ่อไง
อ้าวเขาไปได้กับแม่มึงแล้วเหรอ
คุณเอกหนังก็เล่นหลายเรื่องนะเล่นกับเว้ยเฮียจะมาชักว่าวไม่ได้
ตลกที่อะไรไม่มีจังหวะเลย
เดี๋ยว พูดถึงอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้ผมถามผมว่าไง
แน่เดี๋ยวกูถามมึงก่อน
พากูลืมเลย
ก่อนจะขึ้นทำไมมึงบอกไม่มั่นใจเลยจะเล่นได้ไหมมึงขึ้นมามึงนี่ไม่ปล่อยไมค์เลยชิบหาย
เอามาเดี๋ยวก็จะหาว่าไม่เคลียร์ไงตบเมื่อกี้ไปหัวแดงแป๊ดเลย
อันนี้มันหวาดเสียวไปป่ะ
เอาตบแบบเก็บเสียงเนี่ย
มีเก็บเสียงด้วยเหรอ
ไม่มีเสียงแล้วก็ไม่เจ็บด้วย
อยากดูแบบตบแบบเก็บเสียงนี่อย่า
เด็กนั่งดูจะได้ไม่ตกใจด้วย
ให้มันหนวกหูเด็ก ดูครับเงียบเงียบเงียบฟังนะครับเดี๋ยวเสียงมันรบกวน
ตบง่ายๆตบง่าย เงียบนะเงียบฟังนะตบแบบเก็บเสียงจะไม่ได้ยินเลย มันจะ ไม่เอาเขาจะถ่ายไว้
อะไรเรื่อยๆ
มันจะเงียบเลยมันจะไม่มีเสียงอะไรเลยฟัง
โอ้โหสองชิ่งเลย
ว้าเล่นไม่ได้แล้วเจ็บมือ
เหี้ย โอ้ยไอสัตว์กูจะฟ้องพี่กูไอ้เหี้ยพี่บงเน่งไอสัตว์หัวกูปูดแล้ว
อะไรอ่ะ เวจริงๆกันเจียว
โอ้โห นี่มากันเยอะเหลือเกินบิ๊ก
เฮ้ยนี่ไอ้นี่เมื่อกี้ได้ข่าวว่ามีของใหม่คุณ
ไอ้นี่ใครอ่ะ เฮ้ยทำไมหล่อแบบบอยแบนด์เลยอ่ะ
หวานเจี๊ยบเรียกยิ้มไง
หวานเจี๊ยบเรียบยิ้ม
อ้าวรู้จักมันไหม้
โอ
ทุกท่านเคยจำได้ไหมหวานเจี๊ยบเรียกยิ้มรู้จักอ่ะไม่รู้จักผมก็ไม่รู้จักมันเหมือนกันเลย
ไม่มี แล้วมึงจะอธิบายทำไมมันไม่ดังอ่ะ
มึงออกรายการอะไร
ขบวนการโจ๊กเกอร์
อ้าวเฮ้ยจำได้แล้วไอ้เนี่ย
เขา โจ๊กเกอร์ใช่ใช่
วันไหนวันไหน
วันนั้นแหละ
วันนั้นแหละ
พูด เราสักอะไรมาเราโชว์เลยเราสักอะไรมา
เฮ้ย เขามีมุกใหม่ไงเอ้า มุกสัก
เนี่ยผมเห็นคุณมีรอยสักมีกรเกี่ยวกับรอยสักไหม
มันมีแต่กูท่องไม่ได้
เอาเหรอไม่เป็นไร กูมี
เอาลองทั้งเลย
แขนขวาสักพระบิดาผู้สร้างโลก
เฮ้ยนี่ก้อนใหม่เลย
แขนซ้ายสักพระ
ใจเย็นใจเย็น
<laughs> มึงอย่ายิ้มดิ
ใจเย็นใจเย็น
แขนซ้ายสักจะโตกแกว่งกระโปงอยู่ด้านหลัง
เฮ้ย
ขาขวาสักลาซาด้าณจังงัง
เฮ้ย
ขาซ้ายนั้นสักน้องตองกาลากินี
เออ
พระบิดาผู้หมักหมมอมขี้เต่า
เออ
ชวนใครเขามากินขี้คนกินแล้วดันบอกว่าของดีสุดท้ายนี้แดกแล้วตายกันทุกคน
ได้นิดหน่อยได้นิดหน่อยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มีอีกไหม มีอีกไหม
เฮ้ยมีแรปเดียวนะ
แรปไปแล้วไม่เอาแล้วเบื่อแล้วไอ้เหี้ย
กูเมาแล้วนะ
แรปไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องเลยเวร
เฮ้ยอันนี้ตาลือเนี่ยตาลือตกบ้านใช่ไหม
ใช่
เออกูเพิ่งรู้จัก
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
เออถามจริงนะ
มีแล้วถอยไปที่ชิบหายเดินมาทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้เวรจริงๆเลย
ไม่มีงั้นมึงขึ้นมากันเยอะแยะเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันเลย
ไปเลย ไม่ใช่เลย
เพราะว่าเขามางานศพพี่บ้องเหน่งไง
มันเดินเกะกะอยู่แถวนี้
ใช่เราก็เลยแบบเฮ้ยไม่
เอาส้นตีนเคลียร์มา
มาขึ้นด้วยกันขึ้นด้วยกันไม่รู้มาจากไหนกันบ้างอ่ะเอางี้อะไรมึงกระซิบอะไรอ่ะ
ครับครับ อะไร
คณะแปะคณะแปะ
คณะแปะคณะแปะ
อะไรจะเอาอะไร
เดี๋ยวพี่อีทเขาบอกแล้วเดี๋ยวพี่หม่ำกำลังมา
เดี๋ยวรอสักครู่พี่หม่ำกำลังเดินทางมา
แต่เดี๋ยวประกาศพี่หม่ำขึ้นหน่อยได้ไหม
ฮะ
ประกาศแบบ announcer
เขายังไม่มา
ยังไม่มาใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยมาแล้วค่อยประกาศ
อ่ะ งั้นเขากำลังขับรถมาเอาทั้งหมดเข้าแถวครับเข้าแถวทั้งหมดเข้าแถว สูงตามสูงต่ำตามต่ำนะครับ ทั้งหมดแถว ยิ้ม ยิ้มยิ้มสิยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มให้คนดูมั่งหน้ามึงไม่ยิ้มหาใครเลยทั้งหมดแถวตรง เรานับกันว่าเรามากันกี่คนหัวแถวนับเป็นภาษาไทยนับครับนับ
หนึ่ง
นี่
5
ฮะ มึงนับกันแล้วเหรอ
นับให้เข้มแข็งแบบทหารนับเป็นไหมครับ
เอาแบบเข้มแข็งแบบทหาร
นี่ทหารเขานับงี้ดูนี่1 2 3 4 1 2 3 4เข้าใจไหมครับหัวแถวตรงนับเป็นภาษาไทยนับครับนับ
1 2 3 4 1 2 3
ไม่ใช่โชคปิกาจูก็ นับหนึ่งเฉยๆคนอื่นก็จะได้นับต่อคุณนับงี้คนอื่นเขานับไม่ได้นับหนึ่งเฉยๆนับครับนับ
1
เอาเฉยเฉยๆด้วย
อ้าวเฮีย ทำไมหน้าเฮีย
เฉยๆด้วย โถ่เอ้ยมุก
ไอ้จัดกูยิ่งบ้า
อ๋อนี่ไงพี่ออสร่วมกับตันยูนี่ไง
กูยิ่งบ้าจี้อยู่ดีไม่กระโดดลงหน้าเวทีเลยเว
นี่เขามีคณะ
กูนึกออกแล้วกูนึกออกแล้วใครเนี่ย ไอ้ออสบ้าหื่น
ออสโอตอนนี้ชาวคณะทิ้งกันหมดแล้วทั้งหมดแถวตรง นับเป็นภาษาไทยนับครับนับ
1 2
3 4
5
6 7
นับไปๆครับนับอึ๊บ
1 2 7
นับไปอีกนับอึ๊บ
1 7
นับไปอีกนับอึ๊บ นับนับครับ นับ
เดี๋ยว
เอ้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยเบรกไม่ค่อยอยู่ด้วยฉัน
อย่าดูอย่างนี้สิ
จะเชียร์แม่งไปเกณฑ์ทหารไอ้เว้ยเลย
ข้าวหมูแดงก็กินแล้ว ทำไมดูกันงี้เนี่ยนับต่อไปผมจะให้นับเป็นภาษาจีนบ้างละกันนะนานาชาติบ้างนับภาษาจีนนับครับนับ
เจ๊กหนอตา
สี่
เตี๋ยวเอ้ยตะเกียบ
ก็เตี๋ยวเตี๋ยวแม่มึงเตี๋ยวภาษาจีนพ่องเตี๋ยว
ไอ้เหี้ย
เขาก็เตี๋ยวมาแล้วมึงก็ข้าวขาหมูเลย
เออกูไข่ดาวได้
ไปเริ่มใหม่ที่งง
แล้วใหม่นะ ทำไมตัวปูต้องเชื่อมึงด้วยวะเนี่ย
กูงงไง
อ่ะนับครับนับ เฮ้ยนับ สะบัดหน้าด้วย นับ โน้นสิ น้องสะบัดให้ตัวปูเขาทำไมสะบัดให้ตำนวนนับไป
ตะเกียบ
เอ้า
เจ๊กข้าวต้ม
ปลาจีน
ข้าวต้ม
ไอสัตว์มีหันมาถามกูจะกินอะไร
กูก็อึดอัดมุกไอ้พวกนี้พออยู่แล้วแม่งมาเป็นคลื่นเลยฮะ
มึงอะไร อันนี้อะไรเมื่อกี้อะไร
ก็เจ๊กตะเกียบอะไรมาเละเทะไปหมดแล้วเนี่ย
กูไม่หิวไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์หันมาถามด้วยบ้าปะเนี่ย
เอาภาษาอังกฤษดีกว่า ภาษาอังกฤษเพราะเป็นภาษาสากลใช้ทั่วโลกภาษาอังกฤษนับครับนับ เดี๋ยวภาษาอังกฤษนี่มันต้องมี accent หน่อยว่าคนมีความรู้เขานั่งดูอยู่คุณต้องให้มันมี accent ออกอย่างนี้ดูผมดูนี่นับภาษา ฟัน accent ต้องออกอย่างนี้เข้าใจไหมครับ ฟัน โอเคนับครับนับ
ฟัน
ไม่ออก accent มันต้องงี้ฟัน ฟัน ฟัน ฟันฟัน นับ นับ
วัน
ถู ไอ้คุณก็มักง่ายทู ไอ้ใบมาก่อนที่ไม่
ที่
ไม่ติดโควิดก็ติดกันเนี้ย
ที่ ทู
โอ้ยนี่มัน มึงไปเติมมาตอนไหนเนี่ย
ไอ้สัตว์ ฝนรั่วไงวะไอ้เหี้ย
อ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ฝนรั่วเหรอ
หลวงพี่อ่ะหลวงพี่นับ อันนี้เข้าที่ นับชัดๆอะไร ไฟ ชัดมากไฟ นับครับ
เดี๋ยว ที่ติดตรงฟันนี่ก๋วยเตี๋ยวถั่วแระใช่ไหม ใช่ไหมกินชามเดียวกูเลยกูจำได้ไอ้สัตว์
เร็วๆดิน้ำลายเหนียวแล้ว
มึงจะถามทำเหี้ยอะไร
กลืนด้วยสกปรก
ไปเริ่มใหม่เลย
เอาไหมเอาไหมเริ่มใหม่อ่ะนับ
ไป
ตลกสกปรกนะพวกเราเนี่ยเอางี้เกิดเป็นคนไทยต้องพูดภาษาไทยให้ชัดเข้าใจไหมครับ
ไอสัตว์รอนานเลย ครับผม
คุณพูดคำนี้ครับไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
ไม้กระแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
ให้มันออกให้มัน ไม้ขัดแตะแหกแตะดูรูแตะ นับพูดครับไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
ไม้กระแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
ลิ้นมาด้วยลิ้นไม้ขัดแตะแหกแตะดูรูแตะ
แม่แต่แต่แต่
จำไว้ใช้กับเมีย เราพูดกันนี้ทหารบกแบกมือถือปูนไปโบกตึก
ทหารปืนแบกปืนไปบก
ตั้งสติหน่อยทหารบกแบกปืนถือปูนไปโบกตึก
ทหารปูนแบก
ทหารบก ทหารปืนมีที่ไหนแล้ว
ทหารบกแบกปืนไปโบกตึก
ถือปูนก่อนว่า ทหารบกแบกปืนถือปูนไปโบกตึก
ทหารปืนแบกปืน
เนี่ยกูจะงงว่าไหม ทหารบกแบกปืนถือปูนไปโบกตึกตึก
เอาคำอื่นดีกว่า
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
หมอนลอยมามาหลามาไปถอยหมอน
คนไทยป่ะเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ก็ไปโคทาไปโคจี
พูดไทยให้ชัดหมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
หมอนลอยมามาน้ำมาไปลอย
ไม่ต้องไปไหนแล้ว อยู่ที่มึงคนเดียวเนี่ยอ่ะของคุณผู้นี้ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
กลิ่นพอได้มันถึงนี่ใช้ยาสีฟันถั่วแระ <laughs> ขอบคุณผู้คำนี้ครับ คำอะไรดีวะทำไมมึงเยอะกันขนาดเนี้ย อะไรนะ ของกูไอเฮียหลีอ่ะพูดอย่างนี้ไอเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาเลีย มันจะเลียผิดแล้ว
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
เดี๋ยวก่อนเฮ้ยมึงขอกันได้ด้วยเหรอ
ดี อ่ะ
มึงขอกันได้ด้วยเหรอ
ไม่ผมนึกไม่ออกไงก็ไอ้นี่เขาพูดผมก็
ให้กูเลียมั่งดิ
ไม่ได้
โอ้
ของพูดคู่กันไหน
ผมคนที่อยู่ที่วัดต้องพูดว่าเช้าเปิดประตูเย็นปิดประตู
คุณเอาคำนี้ไปเช้าเปิดประตูโบสถ์
เขาฝากมาประกาศ
ว่า
อย่าเพิ่งรีบหนีนะฮะตอนนี้พี่หม่ำใกล้จะถึงแล้ว
อ่ะ
ใกล้จะถึงแล้วอีกนิดใกล้ถึงแล้ว
เขา มาจริงหรือเปล่าอย่าหลอกคนดูนะ
ไม่หลอกนี่ไอ้จิงจุ้ง จิงจุ้งเป็นคนบอก
ชัวร์เปล่า
นะ
แล้วหน้ามึงน่าเชื่อถือตรงไหนเนี่ย
มึงดูหน้ามาเตมัน
มึงไม่ต้องพูดหน้ามึงก็ไม่หนีกูเท่าไหร่หรอก
ไอ้เหี้ยหน้ากูยับขนาดนั้นเลยเหรอวะ
กูดึงให้ใหม่
เล่นกับตลกไม่มีความรู้แม่งทำให้คนอีสานหม่นหมองไอ้สัส
นี่คุณคนที่ไหนครับเนี่ย
กูไม่เล่นสองตึมกูพอแล้วเลิก
อ้าวมีขยักมุกด้วยว่ะ อ้าวฟิล์มกูก็ขาดเลยทีนี้
ไอ้บ้าไอ้ตลกประหยัดฮา
มานะพี่หม่ำมานะไม่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วใกล้จะถึง
โดนคนดูประนามไม่ได้
ใกล้จะถึงแล้ว
ลงโซเชียลด้วยอ่ะของคุณพูดคำนี้ครับ
คำไหน
เช้าปิดประตูโบสถ์เย็น คำไหนแล้ววะมึงเยอะกันเหลือเกินชิบหาย1 2 3 4 5 6ไม่แถววะเนี่ยคุณพูดคำนี้กล้วยตานีไปหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวไปหวีหักหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
เฮ้ยขออีกเที่ยวดิ
มันก็กระซิบกูมาเนี่ยกูก็ กล้วยตานีไปหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวไปหวีหักหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
กล้วย กล้วยตานีปะ
กล้วยอะไรคำเดียวอะกล้วยอะ
นี่ตลกหรือฆาตกรมันตบ
กล้วยตานีไปหวีเหี่ยวพองกล้วยให้ใคร
ไอ้ลือมึงพรุ่งนี้ไปหาหมอเลยนะ
สมองกูแม่งรวมหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้สมองไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเลือดมันจะคั่งอยู่ในเนี้ย
เอ้ยกูโดนตัวไหนมาเนี่ยไอ้สัตว์
เอาพูดดิ
อ้าวพูดกล้วยตานีไปหวีเหี่ยวน้ำไม่เชี่ยวไปหวีหักหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
กล้วยตานีปลายวิเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวปลายวิหักหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
เห็นไหมได้เลยนะ
ของพวกคุณคำว่าอะไรจำไว้ดีนะท่องไว้ดีท่องไว้ดีนะ
สุดยอด ไม่ต้องห่วงคำนี้
ของคุณพูดคำนี้ครับ
แน่นอนที่สุดอะไร
ของมึงคำว่าอะไรวะกูลืมแล้วอ่ะ
จ้าเอก เอา
คุณพูดคำนี้เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหูหมูไปแย่หูหมีเอาหูหมีไปแย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมู
อ้าวทำไมกูยาวกว่าคนอื่นเขาเลยไอ้สัตว์
ก็มึงอยู่ท้าย
บ้าปะเนี่ย
ก็มึงอยู่ท้ายไง
ไอ้เหี้ยชิบหายสมองที่ไม่ค่อยดีอยู่
ตัว พูดได้เปล่า
มาแต่เที่ยงดูดหมดไปกี่เขียงแล้วนะมึงคิดดูได้มึงจะเรียกให้ขึ้นมาด่ามึงอีกไอ้เหี้ย
ไม่ได้เอาไอ้จุ้ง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 ขึ้น เอาพูด
เอาอะไรขออีกเที่ยวหนึ่ง
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหูหมูไปแย่หูหมีเอาหูหมีไปแย่หูหมูหูหมูหูหมีดูหูสีหูหมีหูหมู มึงอย่าให้กูพูดเยอะๆในปอดกูหายไปครึ่ง
เอาหมา
หมู เอาหมู
เอาหมู ไปยืนข้างหมี
ข้างหมี
เอาหมี
เอาหมี
ไปยืนข้างหมู
เยี่ยมนี่ดูครับดูพี่เขา
เอาหูหมู
นี่เห็นไหมความจำ
ไปแย่หี
ไม่ใช่
หูหมี หูหมี
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เอาหูหมี ไปแย่หี
เฮ้ย
หูหมู
คุณอย่าทำตลกสิ
หูหมู หูหมี ดูสูสี หูหมูหูหมี
เนี่ยพวกกูยืนเก่งกันหมด เนี่ยทั้งแถวยืนเก่งเพราะมึงคนเดียวเลย
มันยาวนะลือมันยาวจัด
หลวงพ่อคูณครับ คำใครคำมันนะผมเอาไม้จ่อปากใครพูดคำของตัวเองนะครับจำได้ทุกคำใช่ไหมครับที่คุณพูดผมจำไม่ได้แต่คนดูจำได้อ้าวพูดครับ
ไม่แตะแห่งแต่แห่งดูหรือแต่ ไม่แตะแห่งแต่แห่งดูหรือแต่
ดีมากเหมือนอาแปะอาแปะเลยเหมือนอาแปะเลยเหรอ
ไม่แตะ
หมอนลอยน้ำ
ไม่แตะ
หมอนลอยน้ำมา
ยายกินลำไยลำไยยาย
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
เช้าเปิดประตูเย็นปิดประตู
เฮ้ย กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวปลายหวีหัก
ถ้าเปิดประตูเย็นปิดประตู
ยายกินลำไยน้ำลาย
ยายกินลำไยลำไยยาย
หมอนลอยน้ำมาลอย
ว่ายน้ำไปถอยมา มาก็แตะให้แตะ
แหกแตกแหกรูรูแตก แหกแบกแหก แหก หมอน ลำไย ลำไยลำไยลำไย ยายกินลำไยลำไยย้อย
เช้าปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
ไอ้เหี้ยหลีหลีเลีย ช้าเปิดประตู
อาเฮียหลีอาหลี
ยายกินลำไย
อาเฮียหลี
ไอ้เหี้ยหลีไอ้หลี ขับมาแล้ว
กล้วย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 ตานีปลายหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวปลายหวีหัก
ไอ้เหี้ยหลีไอ้หลี
กล้วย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 ตานีปลายหวีเหี่ยว
ช้าเปิดประตูเย็นปิด
อาเฮียหลีอาหลี
ยายกินลำไย
เดี๋ยว
กล้วยตานี
ใครก็ได้กลับเข้าจังหวะที กูไปต่อไม่ถูกไอ้เหี้ย
มึงมากันคนละคณะไอ้ชิบหาย
มึงรวนไปหมดเลย เอาไป
ฮะเอาใหม่เดี๋ยวอ่ะมา
หมอนลอยน้ำมา ว่ายน้ำไป
ยายกินลำไยน้ำลาย
หมอ
ยายกินลำไย
หมอนลอย
ยายกินลำไย
อาเฮียหลี
ยายกินลำไย
หมอนลอย
ยายกินลำ
มาก็แตะ
ยายกินลำไย
อาเฮีย
ยายกินลำไย ยายกินลำไย
ก็
ยายกินลำไย ยายกินลำไย
กล้วย
ยายกินลำไย
ลอย
ไอ้
กล้วย
ไอ้
กล้วย
มึงให้อะไรกูเนี่ยฟังสามรอบแล้ว
ไอสัตว์นี่มั่วนี่หว่า
เฮ้ยมันไม่ได้พูดแล้วแหละมันต้องให้อะไรกูสักอย่างแล้วล่ะ กล้วย
มันนานมาลืม
เอาล่ะ
ไม้ก็แตะแหกแตะแหกดื้อ
หมอนลอยมาลอยน้ำเป็นหมอน หมอนลอยมา
ยายกินลำไยน้ำลายยายอย่าย้อย
ไอ้เอ๋ไอ้หลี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 ไอ้
พูดอะไร นี่ใหญ่
ไอ้หลีไอ้
หยาบคายพี่พงเด็กไม่ชอบ
ไอเฮียหลี
มากันแต่เฮ้ย
กล้วยกล้วยตานีปลายหวี
ถ้าเปิดประตูเยี่ยมปิดประตู ถ้าเปิดประตูเยี่ยม
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวน้ำเชี่ยว
พูดอะไรทำไมคุณเล่นตลกวะใกล้เฮีย
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวปลายหวีหัก
เขาบีบตูด
เหี้ยเอาตั้งตะคริวกินตูดเลยกว่าจะมาถึง
เอาอะ
พี่ยศแต่อะไรวะ มาถ้าตกใจเลย
อะไร
กล้วยตานีไปหวี
เอาหมูแล้วไปยืนข้างหมีเอาหมีแล้วไปยืนข้างหมูเอาหางหมูแล้วไปแย่หู
ไม่เปิดประตู ช้าเปิดประตู
เอาหมูแล้วไปยืนข้างหมี
กล้วยตานี
เอาหมูแล้วไปยืนข้างหมี
ช้าเปิดประตู
พี่กล้วย
เอาหมูไปข้างหมี
ช้าเปิดประตู
กล้วยตานี
เอาหมูไปยืนข้างหมี เอาหมูแล้วไปยืนข้างหมี เอาหมูแล้วไปยืนข้างหมีเอาหมูแล้วไปยืนข้างหมีเอาหางหมีแล้วไปแย่หูหมูเอาหางหมูแล้วไปแย่หูหมีหูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมูเอาหมูแล้วไปยืนข้างหมีเอาหมีแล้วไปยืนข้างหมูเอาหางหมูแล้วไปแย่หูหมีเอาหางหมีแล้วไปแย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมู เอาหมูแล้วไปยืนข้างหมีเอาหมีแล้วไปยืนข้างหมูเอาหูหมูแล้วไปแย่หูหมีเอาหางหมีแล้วไปแย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมูเอาหมูแล้วไปยืนข้างหมีเอาหมีแล้วไปยืนข้างหมูเอาหางหมูแล้วไปแย่หูหมีเอาหางหมีแล้วไปแย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมู ดีใจแม่มึงสอบกะหรี่ผ่านเลยเฮีย แม่ที่ผายเสียงจะหมดแล้ว
นี่ตลกคณะเฮียอะไรเนี่ยกวนกันมั่วไปหมดเลย
ไม่เขาอยากจะบอกพี่เอกว่า แวะบ้านเขามั่งดีดอก แม่งไปในบ้านหลังแดงไง
โชว์มายากลให้ดูดีกว่า
มายัง
ฮะ
มายังพี่ต่อนะพี่บอกไปมึงลงทางนู้นเลยไป
ไม่ใช่เล่นต่อไป เล่นต่อไปไกลถึงแล้ว
เอาตอนนี้พี่หม่ำถึงหน้าปากซอยแล้ว แต่ไม่รู้สาขาไหน
เอามึงเล่นกันมากูเหนื่อยแล้ว
เอาบุหรี่มาเลย
ฮะ
เดี๋ยวเล่นมายากลให้เลยเอา
เอาตรงกลางดีกว่าตรงไฟนี่จะโชว์มายากล
เล่นมายากลรอพี่หม่ำนี่
เข้าไฟหน่อย
เล่นมายากลรอพี่หม่ำไปเลยเอาบุหรี่มาหนึ่งตัว บุหรี่เข้าจมูก ออกหูของกู เสียงเสือไปหมดแล้วกู
เอาเล่นเลย
ตอนนี้รอพี่หม่ำนะฮะตอนนี้พี่หม่ำกำลังเดินทางมาแล้วนะฮะ
ยังไงครับ
เอาบุหรี่มาเล่นมายากลดูกันเพลินๆตรงนี้
อันนี้คือกลวิทยาทานให้ท่านไปฝึกเล่นกัน
ขอรับผม
อ๋อ
นำบุหรี่มาหนึ่งตัวนี่
บุหรี่ครับ
ยัดเข้าจมูกแวบ ออกหู
เจ๊ถ่ายรูปเหรอ จะถ่ายรูปไหมครับ
เจ๊ถ่ายรูป
ไม่ถ่าย เดี๋ยวเจ๊พอนับ1 2 3เจ๊ยิ้มเลยนะเดี๋ยวผมถ่ายอ่ะมา1 2 3เอ้ แม่งเหมือนอยู่บางระจันไงแม่ง
เจ๊ใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออะไร
ทำไมอ่ะ
ถ่ายแล้วหนักหัวยิบหาย
มันเมาส้นตีน ฮะ ครับ ครับ
อ๋อโอเค
อ่ะโชว์มายากลพี่หม่ำมาแล้ว
โชว์มายากลพี่หม่ำมาแล้วอะไร
กูก็ปากไวพี่ฮิตบอกกู
โอเค
อ่ะพี่หม่ำมาแล้วอ่ะเรา
เอางั้นโชว์เลยดีกว่าสามชามา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนที่เดี๋ยวให้เขาดังพักก่อน
เดี๋ยวให้กูหาคุณหายใจแป๊บ
กูก็เหนื่อยเหมือนกัน
มึงพูดก่อน
บุหรี่อ่ะเล่นยังไงเล่นไง บุหรี่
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 เข้าจมูกแว
แวบ
บออกหู
อ๋อเล่นไงเล่นไงเล่นไง
เมื่อกี้ตีนใครเข้าที่หูกูเนี่ย
พี่เขาสนใจเขาอยากจะจำไปเล่น
แสบเลยไอ้สัตว์
พี่หาบุหรี่อะไรมาก็ได้นะ
บุหรี่
บุหรี่
เข้าจมูกแว
แวบ
บ เออเอามือตอมๆไว้อย่างนี้นะ
อะไรตอมตอม
เอามืองุ่มๆไว้เนี่ยมา
อ้าวตอมก็งงแล้วมีงุ่มอีก
เอามือหุบไว้
อ๋อเอามือป้องไว้
เออขมิบไว้
ป้องไว้
บุหรี่เข้าจมูก
บุหรี่ แวบก็คือป้องไว้
ออกหู
ถ้าเกิดว่าไปโชว์ต่างประเทศนี่ speak ได้ไหม
speak เป็นภาษาอังกฤษนะ
ได้เหรออย่างภาษาไทย
ได้ บุหรี่เข้าจมูกออกหู
ครับ ภาษาอังกฤษ
cigarette in nose
yes okay
เอาเหี้ย
very good ภาษาจีน
หงเกียนะ
ฮงเกีย
ใส่พีนะ
สายเพีย
ออกหีนะ
นะ
หยีเอายากสลีอ่านว่าหูจีน
ในวัดจะหยาบนะ
หูหนวกนี่หยีล่าง
อ๋อหูหนวกนี่เรียกอะไร
หยีล่าง
ถ้าหูไม่หนวก
ก็หยีไม่ได้ล่างไง
อ๋อ แล้วถ้าหูเป็นน้ำหนวก
อ๋อนี่หยีแฉะ
แหม ภาษาเกาหลีได้ไหม
บุหรี่ เขาจะมี แล้วออกวีวีวี
<laughs> ภาษาไหหลำไหหลำ
บุลัม
บูลำ
เขาจะมัน
แล้วออก
ออกหำแล้ว
เนี่ย
<laughs> ไม่เกินเลย
ภาษาอีสานได้ไหม
ยาสูบ
อย่าสูบ
ยาซ่อง
อย่าซ่อง
ยากอง
อย่ากอก
เขาหูดัง
แล้วออก
ออกหูขี่แม่มนั่นแหละ
เนี่ย
เอาโซเลยไป
จะโซแล้วเหรอ
สามจ้ามา
อ่ะจับตาดูให้ดีครับกับมายากลชุดนี้ครับเขาบอกมายากลเป็นของโกหกตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับระหว่างมือนักแสดงกับสายตาท่านผู้ชมใครจะไวกว่ากันจับตาดูที่กลชุดนี้ครับเราจะทำการจุดบุหรี่ให้ท่านดูนะครับว่าเราเล่นกันแบบ จริงๆเลยนะครับ มีไฟจุดแดงวาบแดงวาบแล้วบุหรี่จะหายไปได้อย่างไรนะครับจับตัวตาดูครับตัวทุย <laughs> จับตาดูครับนับหนึ่ง นับสอง นับสามแล้วบุหรี่หายไปครับเฮ้ย หายแล้วครับ
สุดยอด
เสกบุหรี่กลับมาเฮ้ย
โอ้โห
จะไม่ปรบมือให้นักแสดงสักครั้งเหรอครับท่านผู้เกียรติครับ ด้านหลังด้วยนะครับขอบคุณครับนี่ว่าไงนะครับ อ๋อด้านหลัง ตรงรถนั่นเหรอ
นั่นนะตรงรถอ่ะไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ไหมครับอ๋อพี่เสื้อดำไม่เห็น พี่เสื้อดำอยากดูนะครับ พี่เสื้อดำหรือเด็กวะเนี่ย ดูครับจับตาดูครับนับหนึ่งนับสองนับสามแล้วบุหรี่หายไปครับเฮ้ย หายไปแล้วครับเซบุหรี่กลับมาเฮ้ย นี่
สุดยอด
บุหรี่กลับมาแล้ว ว่าไงนะครับ อ๋อแถวต้นไม้มองไม่เห็นแล้วครับ พี่เสื้อขาวอ๋อไม่เห็นอ๋อนี่พี่กางร่มสีชมพูมองไม่เห็นอ่ะดูอีกรอบครับพี่
ไหน อ๋อมาไหมพี่
จับตาดูครับ
เฮ้ย ไม่เห็นนู่นร่มสีชมพู
ด้านนี้ด้านนี้นะด้านนี้ขอดูอีกรอบจับตาดูครับรอบสุดท้ายครับนับหนึ่งนับสองนับสามแล้วบุหรี่หายไปครับเฮ้ย
นับเลย โอ้โห
เซบุหรี่กลับมาเฮ้ย
แฟบ เสียงตบมือเลยครับผมเสียงกูหายหมดเลยว่ะโอ้โหสุดยอดครับนะ
เป็นไงครับด้านหน้า ใครฮะ ไม่เห็นอ่ะพี่เขาไม่เห็น เนี่ยพี่เขามัวแต่กลางร่ม นี่พี่อ่ะดูอีกรอบนะพี่นะอยากดูใช่ไหมจับตาดูครับพี่นับหนึ่งนับสองนับสามและบุหรี่หายไปครับ ยังไงฮะ อาปาก อาปากทำไมอ่ะ
ครับทำไมอ่ะ
ใครจะยิ้ม
ฮะ
อ่ะต้องอาปากเหรออยากจะดูในปากใช่ไหมอาปากอาปากอาปาก
พี่เข้ามาดูใกล้ๆเลยดีกว่า
อาปากดิ
ทำไม
อาปากให้เขาดู
บุยปุก
อะไรนะเขาว่าอะไร
อ๋อเขาบอกเดี๋ยวเขาจะแวะซื้อกระปุก
อ๋อ
กูฮ้อนเลยวะ
เขาว่าอะไรวะ
อ๋อเขาอยากกินแจ่วฮ้อนนะเลย
อ๋อเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
ฟังไม่ออก
น้ำอะ
อะไรวะ
นี่ไงหยดเต็มไปหมดเลย
น้ำ
น้ำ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 
อ๋อน้ำ
น้ำน้ำน้ำ
น้ำ โอ้ย
โอ้โห ตัวเยอะเหลือเกินมาจากคณะไหนกันบ้างวะเนี่ย
เจ้าน้ำก็บอกอ่ะ
หายร้อนยังครับ
เรียบร้อย
ว่าไงครับพี่ อ๋
อ่ะ
อนี่พี่ใส่หมวกเขาบอกให้เสกบุหรี่กลับมา นี่พี่เขาถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานเขาบอกว่า
เขาดูทั่วเลยนะเนี่ย
ที่มือ อันนี้
จะดู
จะดู
บุหรี่ ที่มันอยู่ในมือ เอาให้หายไปแล้ว นี่หัวดำปีเลยนี่
ยังอุตส่าห์เอาไว้อีกเหรอ
ทิ้งบ้าอะไรอยู่เต็มกระพุ้งแก้มกูนี่มายังพี่หม่ำมายัง
มายังครับอายิต
อ่ะ
พี่หม่ำเดินทางมาถึงแล้ว ประกาศพี่หม่ำขึ้นสักนิดนึงครับ
มายัง
มาแล้วมาแล้ว
นี่ถ้าเล่นมุกบุหรี่แล้วยังไม่มานี่จะเอากระชาขึ้นมาดูดโชว์ต่อ
พี่หม่ำไหนวะ
มาละ น้าแฉ่งเชิญน้าแฉ่ง
น้าแฉ่งอ๋อน้าแฉ่งจะเชิญพี่หม่ำขึ้นเอง
อ่ะวันนี้พวกเราไปก่อน
อ๋อเขาเคยเล่นอยู่ด้วยกันไง
เดี๋ยวเจอพี่หม่ำดีกว่าพวกเราไปก่อนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ